ฮัลโหลทุกทุกคน สวัสดีครับ อันนี้คือสายฟ้านะ รู้จักเปล่า <laughs> อะไรของกูเนี่ย สวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Plants vs Zombies กันอีกแล้วนะครับผม อยู่กันในด่านสุดท้ายนะครับ Modern Day นะครับผม ซึ่งผมก็พิชิตไปได้แล้วนะครับ เพิ่งพิชิตไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็มาลองดูกันซิว่าไอ้บอสด่านสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะครับผม เผื่อใครยังมาไม่ถึงเนาะ โอเคครับผมมาลองดูกันเลย ไหนไหนไหนสุดท้ายเลยนะครับนี่จัดการมันได้หมดแล้วนะครับ อันนี้คือด่านสุดท้ายนะครับ อยู่ที่นี่ไงครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมดสามอันนะครับผม ซึ่งเราก็ต้องพิชิตไปแต่ละอันเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรือใช่ปะเนี่ย เรือหรือเปล่าเนี่ยตาถลุนถลุนอยู่เนี่ย <laughs> โอเคครับผม มาลองดูกันเลย จัดไป ว่าแล้วเราก็เริ่มกันเลยละครับ นี่มาเจอกับด่านอ่าอียิปต์นะครับผม ซึ่งมันจะสุ่มมานะครับผม บางทีมาไม่เหมือนกันเลยนะครับอึบจัดไปก่อนเลยอันนี้ก็ทิ่มตีนด้านหน้าไปก่อน โอ้ มันยิงมาแล้วนะครับ ยิงมาแล้ว โอ้โหไม่ไม่ไม่กอดไม่กอดอย่ายิงมาก่อน ตายห่าไหมเออไม่เหลือ จัดไปครับตรงนี้สามหัวไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยิงไปก่อน โอ้โหมึงเหยียบหมดเลยเลยมึงเหยียบแบบนั้นไม่ได้นะ ไอ้ซอมบี้หน้าส้นตีน ทีมงานหน้าส้นตีนของมันมาแล้ว กระเด้งกระดอนไปให้หมดเออไงล่ะ มันขึ้นด้านบนเหรอ อันนี้ก็ทิ่มตีนไปก่อนนะผม ทิ่มตีนไปก่อนปึ๊บไปอ่าด้านบนครับซอมบี้ยิงไปเลยนะครับเออโอ้ยด้านตีมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ทิ่มตีนไปตรงนี้ก่อนนะครับผมสายไฟ ไฟต้องเจอกับไฟนะครับอืบได้ไหมเนี่ยกระเด้งกระดอนไป เอามาถึงนี้แล้วเลยเดียว อันตีใส่ตัวนี้ไปเกิด stop stop ทุกตัวฮืบนี่เน่โอ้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 มึงเหยียบหมดเลย ไม่ มึงเหยียบแบบนั้นไม่ได้นะ ไอ้ซอมบอสนะครับ มันคือซอมบอสอืบยิงไปเร็ว พลังยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย จัดไปตรงนี้ตูม มาอีกนะครับผม โอ้ มันเหยียบตรงไหนมันมา มันปล่อยซอมบี้มาตรงนั้นนะครับปึ๊บปึ๊บยิงไปก่อนเลย ulti จัดไป เอ้ยน้องไฟ น้องไฟด้านหน้าไปเลยนะครับปึ๊บปั๊บ แล้วก็นี่ทิ่มตีนไปด้วยอีกหนึ่งชั้นนะครับ ทิ่มตีนไปแล้วก็ตรงนี้ระเบิดไปตูมอ่านี่แน่โอ้ยมันช็อตแล้วมันช็อตแล้ว ยิงกันเร็ว ยิงกันเร็วเลยทุกคน นี่พ่นไฟไป ทิ่มตีนไปด้านหน้าเลยลูก ตรงนี้ไปนะครับ ทิ่มตีนไปรัวๆ โอ้ไอ้ยักษ์มาด้วยเหรอ ไอ้ยักษ์มาด้วยนะ แบบนี้ไม่ดีแล้ว ช่วยกันหน่อย ยิงไปเลยครับ ตูม ไม่เป็นไรเลยเหรอเอออ่า เดี๋ยวขอเป็นนี่ก่อนนะครับ แสนตีตัวนี้ไป stop ทุกอย่าง stop ไว้ก่อนเลยเออ ดีมาก ulti มาใหม่อีกแล้วนะครับ ulti มาใหม่ก็ยิงไปดวนนี้อีกหนึ่งครั้ง จัดไป stop ให้หมด โอเค stop คูณสองคูณสามไปแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็ทิ่มตีนเข้าไปด้านหน้านะครับ อันนี้ก็พ่นไฟไปอีกด้านหน้าด้วยเหมือนกัน โอ้โอ้มาแล้วสองตัวเลยเหรอมึงมาสองตัวไม่ได้นะเว้ยเออไหนวะระเบิดตรงนี้ไปใส่ไอ้ยักษ์นี่แหละ ได้ไหมวะ ไอ้ยักษ์นี่แหละโอเค ตูมอ้าดำมืดไปเลย <laughs> มาครับผมนี่กระเด็นกระดอนตรงนี้ไปเลยปึ๊บทิ่มตีน ทิ่มตีนไม่มีแล้วตอนนี้ โอ้มันโจมตีวะเฮ้ยมึงอย่าเหยียบนะมึงอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบกูบอกว่าอย่าเหยียบมึงไม่ได้ยินกูเลยไง เออวัดได้ด้านหน้าให้หมดเลยตอนนี้พลังมันถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้นี่กระเด้งกระดอนไปเลยฮึบโอเคเรียบร้อยโอ้กระเด้งกระดอนนี้ใช้ได้ดีนี่ว่ะเออว่ะไว้ด้านหน้าเลยก็แล้วกันนะครับผมอันติมาแล้วนะครับผมตรงนี้สต็อปไปทุกอย่างเออทิมตีนไปตรงนี้ปื๊บปั๊บปื๊บปั๊บทิมไปเลยลูกเร็วอันติจัดไปอันนี้ยิงไปด้วยตูมเออเฮ้ยเฮ้ยหอบหอบแล้วกู <laughs> มันยิงมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้สามหัวไปเลยทิมด้านหน้าไปด้วยนะครับ เอ้ยพลังมันลดจะถึงแล้วเนี่ยจะถึงสุดโอ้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 มึงทิมกูทำไมวะเนี่ยกระดิกกระโดดอ่าเรียบร้อยมันจะตายห่าแล้วเร็วเร็วมันจะตายห่าแล้วไอ้ซอมบี้หน้าส้นตีนด้านหน้าก็มากันอีกแล้วนะครับพวกเราก็ทิ่มตีนมันไปเลยอันนี้ก็กระเด้งกระดอนไปปึ๊บไหนไหนทำได้ได้บ้างนี่เน่กระทืบนะครับโอ้โห เร็วเร็วเร็วช่วยกันยิงช่วยกันยิงเร็วอึบนี่พ่นไฟใส่ไปเลยตูมปาบนี่แน่เออตายหงตายห่าไปหมดอันนี้ใส่ไปเลยตูมเออจะตายห่าแล้วอีกนิดอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับอันติใส่ไปเลยอันติตรงนี้ไปตูมปั๊มไปแล้วโอ้ ไม่โดน <laughs> เอ่อตรงนี้ระเบิดบอมได้ไหมตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมตืมเรียบร้อย เออมันช็อตไปแล้วนะครับช็อตตายหาตายโหงไปแล้วยี่ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมได้ตังมาด้วย และด่านนี้นะครับเราก็มาในด่านทะเลกันนะครับโอ้นี่มีฉลามด้วยนะ โอ้นี่ไงฉลามหน้าส้นตีนนะ <laughs> ฉลามใหญ่โตกันเลยทีเดียวเชียวไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง อันนี้จัดไปก่อนเลยอันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผมอันนี้เป็นเอ่ออะไรวะเนี่ยไอ้นี้มันคืออะไรวะ <laughs> กระเทียมเหรอหรือว่าอะไรหัวหอมนะครับเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะผมโอ้หัวหอมมาแล้วจัดไปกระเด้งกระดอนไปตรงนี้ฟาดไปโอเคไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน stop stop you know stop baby ฮึบด้านบนว่ะเฮ้ยด้านบนด้านบนถึงแล้วนะครับถึงแล้วด้านบนใหม่ก็เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับผมโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยจะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้มีฉลามขึ้นมาแดกด้วยนะครับตรงไหนอีกครับเนี่ยด้านหน้าไปเลยนะครับตรงนี้จัดไปอีกหนึ่งนะครับผมตรงนี้พ่นไป stop มันเอาไว้อืบโอ้มาถึงแล้วเหรอเดี๋ยวดีดมันไปก่อนดีดออกไปโอ้โดนดูดไปด้วยมึงจะดูดกูทำไมวะเฮ้ยกูไม่ใช่อะไรนะที่มึงจะมาดูดได้ง่ายๆนะฮะ <laughs> ตรงนี้จัดไปเลยอันนี้อีกหนึ่งนะผมด้านหน้าก็ปลูกเอาไว้นะครับปลูกบัวเอาไว้ไอตัวดีดนี่ก็ดีดไปเลยพี่จ๋าดีดไปเลยนี่โอ้โดนไปแล้วเต็มเต็ม my god โอ้ด้านหน้าด้านอ้าไอตัวไอตัวกระดานมาแล้วนะครับ เออตัวบันไลเลยตัวกระดานนี้ตูมตามตูมตามนี่พลังลดมานิดนึงแล้วนะครับไหนไหนนี่จัดตรงนี้ไปก่อนวางไว้ให้เต็มให้ครบชุดนะฮะเออปึ๊บจัดไปด้านหน้าโอเคอันนี้ก็ดีดไปด้วยนะครับดีดออกไป โอ้โดนฉลามกัด โดนฉลามแดกหมดแล้ว my god อ่ามันมันมึนแล้วมันมึนแล้วอ่ะมันมึนแล้วก็เอ้ายังไม่ได้ ulti เลยมันหนีไปแล้วนะครับนี่ดีดออกไปก่อนมันก็มากันเยอะแยะไปหมดแล้วนี่ stop ไว้ก่อนนะมาเลยครับเราก็พร้อมสู้นะครับตอนนี้เฮ้ยจะไหวหรือเปล่าโอ้มันโดนดูดไปหมดแล้วอะไรก็มึงวันนี้มึงจะดูดกูทำไมบายบาย <laughs> พี่ไฟของเรานะครับยิงไปก่อนปื๊บอันนี้ก็พ่นใส่มันไปป๊าบอันนี้ก็ดีดออกไปก่อนโอ้ไม่ได้แล้วชิบหายอันนี้ก็ดีดไปก่อนดีดไปเอออ่าพ่นไฟตัวไฟไปด้านหน้าโอเคย่อส่วนครับย่อตรงนี้แล้วก็ปื๊บย่อไปเลยป๊าบนี่ย่อไปให้เม็ดจาดนี้โอ้ ulti มาเต็มเลยนะครับโอ้ my goodness อันนี้เดี๋ยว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 มาเร็วผุดขึ้นมาโอเคยิงไปเลยนี่ไอ้ย่อส่วนเหรอนี่แน่ตายโหงตายหาไปให้แมทจาดนี้มา ulti ใส่ตัวนี้ไปเลยย่อส่วนให้เม็ด ย่อส่วนไปให้หมดนะครับปื๊บปื๊บปื๊บนี่ตัวเล็ก แต่ไซส์ใหญ่อยู่นะ <laughs> อันนี้เดี๋ยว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 ตรงนี้ก่อนนะครับผมโอ้โดนดูดไปหมดอีกแล้ว ulti ก็เต็มด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาแล้วจัดไปเลยฮึสฮึสยิงไปตูมตามนี่แน่มาเลยครับตอนนี้พลังของมันก็ถึงครึ่งแล้วนะครับนี่จัดการย่อไปให้หมดฉาดเลยเออปืบนี่สายย่อทุกตัวย่อหมดนะครับ very good เลยแล้วก็ใส่ ulti ไปเน้นๆนะครับผมฆ่ามันให้หมดเออสวยไหมโอ้โอ้ my god ด้านบนนะครับด้านบนมาถึงแล้วเหรอดีดออกมันดีดมันไปให้หมดเออนี่ดีดมันไปให้หมดจัดการไปก่อนนะครับพ่นขี้ปากใส่มันซะ <laughs> นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปครับไหวไหม อย่าหนีก่อนนะอืบยิงไปตุบตามตุบตามนี่ดีดไปก่อนเลยเฮือหัวหลุดหมดแล้วโอ้ฝั่งนี้ก็มาว่ะเฮ้ยอือดีดออกไปก่อนตรงนี้นี่พ่นขี้ปากใส่ปึ๊บนายนี่เป็นไงนี่ก็ยิงไปก่อนนะครับผมไอ้นี้ก็สายย่อมาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็เราก็ย่อไปเลยนะครับผมปึ๊บนี่ย่อยเม็ดอ้า very good ปึ๊บไปดีดออกไปดีมากนะครับดีดออกไปก่อนปึ๊บดีดออกไปออกไปเลย very good นะครับเออด้านบนก็โดนดูดเม็ดแล้วตอนนี้เอ้ยเอ้ยหลอดสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้นี่พ่นขี้ปากใส่ไปก่อนปาบโอเค <laughs> มันช้าเลยนะครับถ้าพ่นขี้ปากใส่เนี่ยโอ้โห โดนดูดไปหมดแล้ว โดนดูดอีกแล้วเหรอ มันจะดูดอะไรนักหนาวะเนี่ยขี้เกียจสร้างแล้ว <laughs> ชอบดูดจริงๆเลยพี่แก มาพ่นขี้ปากใส่ไปก่อนด้านหน้าปื๊บปื๊บปั๊บอันนี้ก็ไฟไปนะครับผมดีดไปก่อนเอ้าโดนแล้วชิบหายแล้วด้านล่างจัดไปเลยตัวนี้ปื๊บยิงไปตุ้มตามตุ้มตามด้านบนเอ้ยวางบัวไปก่อนนะครับเออเฮ้ยจะแล้วจะแล้วจะจะแล้วใกล้ๆแล้วอืบยิงไปก่อนฮึสฮึสเร็วยิงกันเร็วเร็วเร็วพ่นขี้ปากใส่มันไปตรงไหนดีวะเนี่ยด้านหน้าไปก่อนเลยด้านบนจัดไปอันนี้อีกหนึ่งแถวนะครับอืบตรงนี้อีกหนึ่งแถวพลังมันจะหมดแล้วเร็วๆช่วยกันหน่อยโอ้ยมันมึนแล้วครับตอนนี้มันมึนแล้วฉลามมึนวะเฮ้ยเราก็ช่วยกันยิงสิถ้ามันมึนแล้วนี่ฮึสฮึสตรงนี้เร็วๆช่วยกันยิงอันนี้ย่อส่วนไปก่อนนะครับย่อขนาดมันไปก่อนปึ๊บโอเค ปื๊บไป อันติก็หมดอยู่นะครับตอนนี้พลังมันจะหมดแล้วเนี่ยเหลืออีกนิดนึงเท่านั้นนะครับอีกนิดเดียวเล่นมาหลายนาทีแล้วตอนนี้เนี่ย <laughs> ยังไม่ชนะมันเลยนะครับเล่นมาตั้งหลายนาทีแล้วตัวยิงก็เริ่มหมดไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วครับตอนนี้เร็วตัวดีดดีดไปก่อนนะครับผมอันติเหรออันดีจัดไปเร็วปื๊บปั๊บปื๊บปั๊บตูมตามตูมตามโอ้มันมึนแล้วมันมึนแล้วก็ยิงไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บนี่อย่าหนีสิเวอมึงจะหนีทำไมเนี่ยเฮ้ยด้านบนเหรอด้านบนก็จัดไปเลยครับผมอันติอีกหนึ่งปั๊บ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 ตรงนี้ไปอีกนิดเดียวเร็วยิงไปหน่อยช่วยกันยิงหน่อยเอ้ยพ่นขี้ปากใส่มาเลยนี่มาหน่อยเร็วโอ้ยไอฉลามก็ขึ้นมาแดกอีกแล้วนะครับฮึสเร็ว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 ยิงไปฮึสไหนขึ้นมาตรงไหนเนี่ยด้านนี้เหรอวางไว้ก่อนปึ๊บโอเค ยิงไปเลยยิงไปเลยใส่พลังใส่มันปึ๊บปั๊บอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวฮึบโอ้โอ้โอ้โดนแดกหมดอ้าเหือโดนดูดไปอีกแล้วนี่ยิงไปโอ้พลังมันลดช้ามากเลยนะโอ้โหขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอเออเรียบร้อย เราก็ชนะได้อีกหนึ่งแล้วนะ My God กว่าจะชนะได้เหนื่อยเลย แล้วเราก็มายังอันสุดท้ายนะผมมาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับว่าจะชนะมาหรือเปล่า Let's go ไปกันเลยและด่านนี้นะครับเราก็มาเจอกับด่านน้ำแข็งนะครับเจอกับแมมมอสอีกแล้วกูแล <laughs> นั่นไงครับเจอกับแมงมอสซอมบี้นี้มาเลยพลังสามหลอดเหมือนเดิมนะครับมาดูซิ ว่าจะเอามาชนะมันได้หรือเปล่านะครับมา มาตรงไหนโอ้มามันยังดีดมาตรงนี้เลยเราก็เริ่มสร้างกันได้ทีละนิดแล้วครับตอนนี้ไอ้ช้างมันมึนแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ซอมบี้มันก็มาแล้วด้วยนะครับผมโอ้ไอ้ไก่ตอกโดโด้ก็มานะครับไม่ก็นี่ยิงไปก่อนเอออันนี้ก็น้องทุเรียนนะครับทุเรียนเทียนรู้จัดไปก่อนลูกปื๊บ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 ริวริวช่วยกันยิงริวโอ้มามาเยอะแล้ว <laughs> โอ้มึงคว้างใส่กูเลยเหรอนี่จัดไปเร็ว ช่วยกันยิง ช่วยกันยิงเร็วๆโอ้ด้านบนมาแล้วนะครับนี่ตัวช้าๆวางไว้ก่อนเออแล้วก็ทุเรียนตรงนี้จัดไปเลยตัวไฟมันให้มาแค่ตัวเดียวเองนะครับตอนนี้ก็คือพี่ไฟของเรานะครับผมแต่ว่าเนี่ยน้องกระเด็นกระดอนครับกระเด็นมั่วตัวไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ร้อยจริงเลยนี่โอ้ตรงนู้นมาแล้วโดนแดกแล้วน้องกระเด็นกระดอนใหม่ก็อื้อไปทุเรียนเทียนรู้ตรงนี้อีกหนึ่งนะผมจัดไปโอ้ด้านล่างเดียวเร็ว <laughs> ไหวไหมเนี่ย จะไหวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมาครับมาครับ stop ไปก่อนปูดนี่เป็นไงโอ้ด้านล่างไปแล้วนะครับด้านล่างไปแล้วไหวไหมเนี่ยด้านล่างเดี๋ยวก่อนกูบอกให้มึงหยุดไง มึงไม่ได้ยินเหรอโอ้ my god หายแล้วด้านล่างนะไปแล้วปื๊บป๊าบไปแล้วบ้าบอคอระฆังข้างขวาจริงๆเลยเออโดนแดกไปก่อนด้านล่างลืมดูด้านล่างนะครับนี่น้องกระเด็นกระดอนก็ยิงไป น้องอะไรเนี่ยน้องแดงนะ <laughs> ไม่รู้เรียกอะไรแล้วตรงนี้อีกหนึ่งนะผมน้องทุเรียนตรงกลางว่ะเฮ้ยตรงกลางมาถึงแล้วอย่าให้กินไฟอย่ากินไฟโอเคใจหายใจคว่ำนะครับอย่ากินไฟเด็ดขาดเลยไม่ได้นะครับตัวไฟที่ตัวสำคัญเลยนะครับกระเด็นกระดอนก็ด้านล่างไปก่อนเลยนะครับผมช่วยกันยิงเร็วปั๊บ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 โอ้โอ้เร็วเร็วมันพลังลดมาเกือบครึ่งแล้วนะครับไอโดโด้เหรอไอโดโด้ก็ตายหาไปซะนี่แน่อย่าเออเออน้องทุเรียนกู ทุเรียนโดนไปแล้วเร็วกระเด็นกระดอนยิงไปเลยกระเด็นกระดอนไฟมาอีกหนึ่งแล้วนะครับไฟบรรลัยกันช่วยกันเร็วอันติมาน้อยมากเลยอะอันติมาเยอะกว่านี้หน่อยดิ ฮึสฮึสเร็วเร็วเอ่อตรงนี้จัดไปก่อนนะครับน้องทุเรียนเทียนรู้ปูโอ้โหมันพ่นมาอีกแล้วเหรอ บ้าบอเร็วน้องกระเด็นกระดอนแล้วมันมึนอยู่ช่วยกันยิงเร็วเร็วเร็วโอ้โอ้โอ้มันช็อตแล้วนะครับเหลือหลอดสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ฮึสฮึดจำบึสเอาฮึดจำบึสโอ้มันพ่นมาอีกแล้วเหรอไอ้ซอมบี้โอ้โหแข็งหมดเลยไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้น่าส้นตีนนี่บันไลจริงๆเลยเนี่ยกูสร้างได้ของกูเนี่ยเดียวตรงกลางยังไม่มีเลยอ่ะนี่วางไว้ก่อนครับ พลังมันเหลืออีกนิดนึงแล้วตอนนี้จัดไปก่อนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยิงไปเร็วไหนมียังไม่มีตัวไหนโดนน้ำแข็งเลยนะครับอ่าตรงนี้วางไว้ก่อนนะครับผมโอ้ด้านบนครับผมด้านบนยังว่างนะครับยังไม่มีคนข้างๆจับจอง <laughs> เอ้ยเรียบร้อยชนะมาได้ เออสามด่านกูคอแห้งกันเลยทีเดียว บ้าบอนะผม โอเคได้ตังค์มาด้วย และซอมบี้หน้าส้นตีนมันก็วาร์ปหนีหายไปอีกแล้วนะครับท่านเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับบอสด่านสุดท้ายนะครับเป็นบอสที่อ่าด่านที่ผ่านๆมานะครับผมสามด่านนะครับมันจะโผล่มาในด่านนี้นะครับผมก็ใช้เวลานะครับไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกแต่มันต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับด่านหนึ่งเกือบสิบนาทีกันเลยทีเดียวโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับอยากให้ผมเล่นอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะสวัสดีสวัสดีไปก่อนละจุ๊บๆ